คุณผู้ชมคะมีข้อมูลที่น่าสนใจซึ่งเปิดเผยโดยแพลตฟอร์มผู้ให้บริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันชื่อดังนะคะที่ออกมาระบุถึงอัตราการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าที่มาให้บริการผ่านแพลตฟอร์มนะคะซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดตอบโจทย์ผู้ให้บริการที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ Bolt หนึ่งในผู้ให้บริการเรียกรถโดยสารผ่านแอปพลิเคชันรวมถึงบริการแชร์สกูตเตอร์และจักรยานไฟฟ้ากว่า 600 เมืองใน 50 ประเทศได้เปิดเผยอัตราการเติบโตของรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือรถ EV ที่ให้บริการผ่านแพลตฟอร์มของ Bolt ซึ่งพบว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเช่นเดียวกับการเลือกใช้บริการของผู้โดยสาร ข้อมูลระบุว่าในเดือนสิงหาคมของปีนี้การใช้งานเรียกรถในหมวดกรีนของ Bolt ซึ่งให้บริการด้วยรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกว่า 257.5% สะท้อนถึงแนวโน้มที่ชัดเจนของผู้ใช้บริการที่หันมาเลือกใช้การเดินทางที่ปล่อยคาร์บอนต่ำมากขึ้น
เราเห็นว่ารถที่ Active นะครับบน Bolt นะครับเป็นรถ EV เนี่ยโตเกิน 200% นะครับโตประมาณ 257% แล้วจาก stat นะครับเราก็จะเห็นว่ารถ EV เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกับรถหมวดอื่นๆเนี่ยคือรถ EV มีทริปนะครับหรือมีการเดินทางที่ไกลมากกว่ารถบ้านธรรมดาอื่นๆสิ่งเหล่านี้บ่งบอกได้ว่าตัว EV เนี่ยรถ EV เนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำกว่าใช่ไหมครับ คนขับเนี่ยก็มีความ ยินดีแล้วก็รู้สึกว่ารายได้เขาเนี่ย ได้มากกว่ารถในกลุ่มอื่นๆนะครับทำให้เขาสามารถ ขับทริปได้ไกลมากขึ้นโดยที่ต้นทุนเขาอะครับยังค่อนข้าง stable นะครับเมื่อเทียบกับรถที่ใช้น้ำมันการที่ รถ EV เข้ามาเนี่ยหรือมีการเพิ่มการใช้งานรถ EV เนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่จะเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้เหมือนกันนะครับให้ คนขับเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำลงแล้วก็มีรายได้ที่มากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเหล่านี้สอดคล้องกับผลการวิจัยล่าสุดของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าและบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Great Wall Motor ซึ่งเผยรายงานให้เห็นว่าต้นทุนเชื้อเพลิงที่ต่ำกว่าของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไทยหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากการสำรวจพบว่ากว่า 34% ของผู้ที่เปลี่ยนมาใช้รถ EV ระบุว่าต้นทุนเชื้อเพลิงที่ต่ำกว่าเป็นเหตุผลหลักในขณะเดียวกันกว่า 81% ของผู้ใช้รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปแสดงความสนใจที่จะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าและกว่า 89% ระบุว่าต้นทุนเชื้อเพลิงที่ต่ำกว่าคือแรงจูงใจหลัก สำหรับประเทศไทยมีแผนที่จะลดการปล่อยคาร์บอนหรือก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานและการขนส่งลง 7-20% จากระดับปกติโดยตั้งเป้าหมายลดลงให้ได้ 10-25% ภายในปี 2573 ข้อมูลในปี 2566 ระบุว่ามีรถยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนมากกว่า 75,000 คัน ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 18.4% เมื่อเทียบกับปี 2548 และในช่วงต้นปี 2567 มีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นอีก 11.6% เมื่อเทียบกับปี 2566 โดยศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TTB ระบุว่าอัตราการใช้งานรถ EV ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาจากค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงที่ถูกกว่ารถสันดาปภายในและไฮบริดถึง 59.67% สะท้อนถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ใช้ชาวไทยที่หันมาเลือกใช้ยานพาหนะไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
หลังจากนี้นะคะเราคงได้เห็นการให้บริการในรูปแบบใหม่ๆ ที่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ